พระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิด ฉบับปรับปรุง สำหรับในตอนที่ 2 อยากจะสรุปให้เห็นภาพง่ายๆว่าการเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนนั้น มีออกได้เป็น2กรณี กรณีแรก ผู้เสียหายภายนอกเรียกร้องค่าสินไหมจากเจ้าหน้าที่ โดยฟ้องผ่านทางหน่วยงานของรัฐ แล้วหน่วยงานของรัฐนั้นจึงมาเรียกค่าสินไหมทดแทนกับเจ้าหน้าที่อีกต่อหนึ่ง กับกรณีที่2หน่วยงานของรัฐเรียกร้องค่าสินไหมจากเจ้าหน้าที่ เนื่องด้วยไม่มีผู้เสียหายภายนอก แต่เป็นการกระทำละเมิดของเจ้าหน้าที่ต่อหน่วยงานของรัฐนั้น การเรียกร้องแบบที่1ผู้เสียหายนั้นก็จะเรียกร้องผ่านทางศาลหรือไม่ก็ผ่านทางหน่วยงานของรัฐ อย่างที่บอกผ่านทางศาลนั้น ก็ได้กล่าวแล้วในคลิปที่1ซึ่งจะเป็นศาลยุติธรรมหรือศาลปกครอง ก็ได้ โดยไม่ว่าจะเป็นผ่านทางศาลหรือผ่านทางหน่วยงานของรัฐ ก็ต้องเรียกร้องภายใน1ปี นับแต่รู้ถึงการละเมิดและรู้ตัวเจ้าหน้าที่ผู้ทำละเมิด แต่ไม่เกิน10ปี นับแต่วันกระทำละเมิด เมื่อหน่วยงานของรัฐ ได้ใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่ผู้เสียหายภายนอกแล้ว หน่วยงานของรัฐนั้นก็มีหน้าที่ เรียกร้องค่าสินไหมทดแทน จากเจ้าหน้าที่ อีกต่อหนึ่ง ซึ่งนั่นก็หมายความว่าเจ้าหน้าที่ผู้นั้น ได้กระทำโดยจงใจหรือประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง จึงต้องรับผิดค่าสินไหมทดแทน แต่หากเป็นการประมาททั่วไป หรือไม่ได้ตั้งใจก็ไม่จำต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่หน่วยงานของรัฐ ในกรณีที่ประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงหรือตั้งใจ หน่วยงานของรัฐจะเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนจากเจ้าหน้าที่ภายใน1ปี นับแต่หน่วยงานของรัฐได้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่ผู้เสียหายภายนอกไปแล้ว วิธีที่2ที่หน่วยงานของรัฐเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนจากเจ้าหน้าที่ โดยที่เจ้าหน้าที่ผู้นั้นได้กระทำละเมิดต่อหน่วยงานของรัฐเอง ต้องเรียกร้องภายใน2ปี นับแต่ รู้ถึงการละเมิด หรือภายใน1ปี หลังจากที่หน่วยงานของรัฐนั้นได้รายงานกระทรวงการคลัง ว่าเจ้าหน้าที่ผู้นั้นไม่ต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทน แต่กระทรวงการคลังมีความเห็นต่าง ว่าเจ้าหน้าที่ผู้นั้นต้องชดใช้ค่าสินไหม โดยเมื่อกระทรวงการคลังมีความเห็นมาแล้ว หน่วยงานของรัฐนั้น จะต้องเรียกร้องค่าสินไหมภายใน1ปีตามความเห็นของกระทรวงการคลัง ทั้งนี้อย่างที่กล่าวมาทั้งหมด การชดใช้ค่าสินไหมทดแทนจะเกิดจากการที่เจ้าหน้าที่จงใจหรือประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงเท่านั้น หากประมาททั่วไป หรือไม่ได้จงใจก็ไม่ต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนแต่อย่างใด การรายงานต่อกระทรวงการคลัง จะรายงานต่อเมื่อ เจ้าหน้าที่ได้ทำละเมิด ต่อหน่วยงานของรัฐ แล้วค่าเสียหายนั้น เกินกว่า1ล้าน หากไม่เกิน1ล้านก็ไม่ต้องรายงานต่อกระทรวงการคลัง หรือ กรณีที่ว่าเกิน1ล้าน แต่ไม่ต้องรายงานกระทรวงการคลังก็ต่อเมื่อ ถ้าเป็นความเสียหายทั่วไป ไม่ได้เกิดจากการทุจริต หรือเกิดจากการที่ว่า เงินหายไป เกิดจากสาเหตุทั่วไป ก็ไม่ต้องรายงานหากเจ้าหน้าที่ผู้นั้นได้ชดใช้ ค่าเสียหาย ตั้งแต่ 75% ของความเสียหายที่เกิดขึ้น แล้ว ตั้งแต่ร้อยละ 75 ขึ้นไปแล้ว กับอย่างที่2ที่ได้บอกไป ก็คือเกิดจากการทุจริตก็จริง หรือเกิดจาก เงินหายไปก็จริง แต่ผู้เสียหาย ได้ใช้เต็มจำนวน ในที่นี้จะใช้คำว่าเงินขาดบัญชี กับอย่างที่3กรณีที่ คณะรัฐมนตรีมีมติ ให้ผู้ที่กระทำละเมิด ไม่ต้องชดใช้ค่าเสียหาย ก็ไม่จำต้องรายงานกระทรวงการคลัง สรุปมี3กรณี กรณีแรก น้อยกว่า1ล้านความเสียหายไม่ต้องรายงาน กับกรณีที่2เกิน1ล้านก็จริงแต่เป็นความเสียหายทั่วไปและได้ชดใช้หนี้ตั้งแต่ 75% ขึ้นไปแล้ว กับ แบบที่ทุจริตหรือเงินขาดบัญชีเนี่ย ก็ได้ใช้เงินเต็มจำนวนแล้ว กับอย่างที่3คณะรัฐมนตรีมีมติไม่ต้องให้ชดใช้ค่าเสียหาย ทั้ง3อย่างนี้จึงไม่ต้องรายงานกระทรวงการคลัง การชดใช้หนี้ ถ้าเกิดจาก เงินหายเงินขาด ก็ต้องใช้เป็นเงิน แต่หากเป็นทรัพย์สิน ก็ต้อง ซ่อมแซมให้เหมือนเดิมหรือหาทรัพย์สินสภาพเดียวกันมาทดแทน กรณี หาทรัพย์สินสภาพเดียวกันมาทดแทน ก็ต้องทำสัญญา ว่าจะ หาสินค้า หรือทรัพย์สินนั้น มาในสภาพเดียวกันก่อนที่มันจะเสียหาย ต้องทำเป็นสัญญา กับแบบที่2ซ่อมแซม ก็ต้องทำเป็นสัญญาเช่นเดียวกัน โดยในสัญญานั้นนอกจากจะระบุว่าให้มีสภาพดังเดิมแล้วหลังจากซ่อมแซม ก็ต้องทำให้เสร็จภายในระยะเวลา6เดือนด้วย การซ่อมแซมจะเพิ่มเติมในเรื่องของระยะเวลา ว่าต้องให้เสร็จภายในระยะเวลา6เดือน ซึ่งถ้าไม่สามารถทำได้ตามนี้ ก็ต้อง ขอความเห็นชอบจากกระทรวงการคลังสำหรับกรณีที่จะ ชดใช้ค่าสินไหมทดแทน ว่าจะทำอย่างไรต่อไป สรุป เกี่ยวกับเงินต้องใช้เป็นเงิน ถ้าเป็นทรัพย์สิน ก็ต้องซ่อมแซมให้เหมือนเดิมภายใน 6 เดือน โดยทำเป็นหนังสือสัญญาประกอบด้วย กับ หาสินค้าหรือทรัพย์สินนั้นมาในสภาพอย่างเดียวกัน โดยทำหนังสือเป็นสัญญาเช่นเดียวกับการซ่อมแซม ถ้าไม่ใช่อย่างนี้ก็ต้องรายงานขอความเห็นชอบในการใช้ค่าสินไหมทดแทน จากกระทรวงการคลัง ขอจบ ฉบับปรับปรุงของพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดเพียงเท่านี้ครับ